สารที่ที่อยู่ในสูตรนี้เนี่ยจะทำให้คนที่รับประทานเนี่ยนะครับเราเรียกว่ามีอาการเราเรียกว่ามีความปิติสุขนะครับเราเรียกว่ามีความสุขใน สามถึงสี่ ระดับเลยด้วยกันนะครับเราเรียกสุขสดชื่นครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือทานแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับมีเรี่ยวมีแรงนะครับเราเรียกสุขสดชื่นนะครับสุขที่สองเนี่ยเราเรียกว่าสุขสงบนะครับมีจิตใจซึ่งเราเรียกว่ามีความ stable นะครับแล้วก็นอนหลับลึกนะครับมีความเราเรียกว่ามีความสุขสงบนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่ามีความสุขสำเร็จนะครับก็คือว่ามีความสุขในการทำงานนะครับแล้วก็ทำให้ระดับของกลุ่มของฮอร์โมนในร่างกายซึ่งเป็น natural hormone เนี่ยนะครับกลับมาสมดุลใหม่นะครับก็จะลดปัญหาในเรื่องของโอกาสการเกิดโรคซึมเศร้าโอกาสในเกิดเรื่องของสภาวะสภาวะเราเรียกวิตกกังวลจนเกินไปหรือเรียกว่า anxiety นะครับเพราะฉะนั้น ง่ายๆนะครับรับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนนอนนะครับเราก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับจากการที่เราเรียกว่ามีความสุขครบทั้งสามมิตินะครับเราเรียกว่า Happe นะครับเป็นสูตรสุขภาพแห่งความสุขของทุกๆคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ